ตอนไหนวะ
ครับพี่
การไวจัด
เยี่ยมมากบอล
คุณดิวครับ
ใช่หรอมึงดูดิ
ใช่ครับใช่
ไม่ผักชีไปดู
ผักชีผักชี
ใช่ใช่
ใช่ครับคนนี้แหละครับลุง
เยี่ยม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 
ใช่
ใช่เลย
ใช่เลยแหละเอาแหม
บอลชุบมาดิคนมาขึ้นมาคุยดิมึงเอาตัวปลอมมาเปล่า
แต่งเหมือนอยู่นะ
จะคุยมันเลย
โอเคได้ครับผม
ครับผม
ครับผม
จะจ่ายไหมครับสรุปตกปลา
ได้ครับได้
อ้าวยอมแล้วเหรอ
คุยกันมาแล้วคุยกันมาแล้ว
มึงชื่อวีป่ะวะ
เพราะว่า
มึงชื่อวีป่ะ
เมื่อวานที่ผมมาอยู่ก็มีคนมาบอกแล้วครับว่ามีเรื่องเข้ามาเพราะผม
อ๋อมันจะโดนไล่ออกพี่ ก่อนเรื่องโดนไล่ออกใช่ เนี่ยเราคุยไอ้บูมไอ้บูมบอกจะไล่ออกอยู่ เสียงงอมมาเลยด้วยวันเนี้ย
ว้าย
เสียงเปลี่ยนจริง
ไม่เก่งเลย
ไอ้บูมเนี่ยเราบูมมาพูดดิอะ
ครับ
ไอ้บูมจะไล่มันออกใช่ป่ะไอ้คนเนี้ย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่ได้ไปทำงานอะไรวะ
อันนี้อยู่ที่เขาครับผม
เฮ้ยแต่คนอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มสร้างเลยนะเว้ยไล่ออกได้ลงคอแล้ววะ
ก็ถ้าผิดจากที่ตกลงไว้ก็คือผิดนะครับ
ไอ้เช่นนี่ไอ้เช่นนี่หนักกว่าไอ้เหี้ย บ้าจัดเลย
จริงจริง
อะไร
บ้าอำนาจจัดเลย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่บ้าอำนาจจัดเลย
ใคร
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยบูมอ่ะ
พี่เด่น
ทำไมอ่ะ
ไปแล้วพี่เด่นไงพี่เด่นไง
มันจะไล่ออกอย่างเดียวเลย มันไม่ปกป้องใครเลยรู้ดิลุง
พี่เด่นพี่เด่น คนใบ
ใครทำผิดมันไล่ออกเลยอ่ะมันไม่ให้ต่อเลยอ่ะ
มันไม่ปกป้องเลยอ่ะคนในเครือมันแท้ๆอ่ะ
ไอ้ลิวซึมเลยทุกที
เสียงงอมเลยอ่ะวันเนี้ย <laughs> เสียงงอมเลย
เข้าไม่ได้เลยอ่ะ
ไอ้นี่เมื่อกี้มันปากแข็งมันนะมันยืนเถียงไอ้แจ็คไอ้เนี้ยหาเนี้ยวันนี้มันงอมจัดอ่ะ
มันเล่นละครลิงไอ้แจ็คมันเล่นละครลิง
มันจะไล่ออกเลยแล้วพี่
มันละครไอ้เหี้ยเนี่ยมันสำนึกแค่นั้นแหละ
ไม่ไอ้เหี้ยบูมหมายถึงไอ้บูมดิ
ไอ้บูมเหรอ
ใช่มันจะไล่ออกท่าเดียวเลยมันอยู่ท่าเดียวเลยอันเนี้ย
ยืนยันเหมือนแดนนี่อยู่นั้นเลยผมไม่ตายอ่ะใช่ปะ
เออ
ไม่ผมไม่ยอม ไม่ ผมไม่ตาย
เอาไงอยากได้ไง
แล้วแต่มึงอะได้หมดอะ แต่รู้สึกว่า TC จะไม่อยากมีเรื่องกับเรานะ
หงอจัดเลย
มันก็เลยต้องทำอย่างนั้นอะ
แต่ ทำไมไม่ปกป้องลูกน้องเลยครับ ทำไมกลัวครับกลัวจันทร์อังคารเหรอผมก็ตกเป็นแก๊งเล็กแล้วนะ ขี้ขลาดหรือเปล่า
จริงๆแล้วถ้าเกิดให้ผมพูดก็ในเมื่อเรา ตกลงกันไว้แล้วอย่างนั้นเนี่ยครับ
แต่ไม่ได้ตกลงเรื่องนี้นะ
เอาหมายถึงว่า TC
ตอนนั้นแดนนี่ยังพูดอยู่เลยว่าก็เป็นที่สาธารณะเหมือนเดิม ก่อนไปอ่ะ ตอนนั้นเขาก็เป็นคนพูดเองด้วยว่าไม่จ่ายพูด3 รอบเลยแล้วมั้ง ใช่ไหมที่เขาพูดอ่ะใช่ไหมพวกเรา
ใช่ครับใช่ผมพูดเองครับ
เออ อยู่ๆมาวันนี้ปุ๊บเอ้ยจะเล่นถ้าไม้ตายไล่ออกไม่ได้นะ TC อะไรวะกระจอกชิบหาย กระจอกเงี้ยไปเลย TC ไปเป็นแก๊งไป ทำแก๊งเดี๋ยวแล้วก็ไปนั่งยอมขอยอมเขาไปเป็นตัวเหรียญ
เขาไม่ทำอะไร
คิดว่าตัวเองเป็นเหรียญนะไป กระจอกชิบหาย TC อะไรวะแต่คอนติเนนทัลที่กูในอุดมคติกูแม่งไม่กระจอกอย่างเงี้ย
ไอ้บอลมึงไปลากคอนมายังไงวะบอล ละครลิงมันอะ
เมื่อไหร่ TC จะโตจะเก่งจะแบบจะมีอำนาจจริงๆอย่าง ที่มันควรจะเป็นวะ อิทธิพลก็ไม่มี หัวหน้าก็นำกระจอก
จ้างผมไหมชั่วโมงละล้านเดี๋ยวผมไปเป็นให้ TC อ่ะ
บารมีก็ไม่มี ออร่าในตัวไม่จับเลย TC กระจอกจริงครับนี่ผมพูดตรงๆนะ อันนี้เรื่องจริง ลองหันไปถามไอ้สองแก๊งนั้นก็ได้ว่าจริงเปล่าที่คุณมาพูดอะไรอย่างเงี้ย มันดูกระจอกจริงครับ
แล้วเขาถาม
กระจอกเกินไปอ่ะผมว่ามันกระจอก
ตอบอะไรวะ เออใช่ครับพี่ใช่ครับอย่างเงี้ย
ไม่รู้เพื่อนก็ต้องใช่ดิ
ถ้าเรื่องแค่ปกป้องคนใน TC กันเองยังทำไม่ได้อะไม่ต้องไปหาปกป้องแก๊งเล็กแก๊งน้อยหรอกครับ ปกป้องตัวเองให้ได้ก่อนเอาตัวเองให้รอดก่อน ชีวิตอะเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน
นี่กันในเรื่องจริงนะเพื่อน เขาปกป้องเราได้เราคงไม่ต้องไปอีกตรงเนี้ยครับเพื่อน สองคนเราเนี้ยเพื่อน เขาปกป้องเราได้
จริงนะ
โอ้เรื่องเนี้ยมันไม่ได้มันเราอะไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยเว้ยเพื่อนกับ ที่อันเนี้ยมันมามันก็ไม่ผิดหรอกครับกับ เขาปกป้องเราไม่ได้อะ
ผมให้โอกาสคุณคุยกัน สองคน หรือจะเรียกคนมาประชุมเพิ่มก็ได้ เผื่ออยากปรึกษาคนอื่นอีกใน
อ
TC ที่มีความคิดมากกว่าเนี้ย
ื ม
ไม่ต้องใช้คำพูดให้พวกผมจำหรอกครับทำให้ดูก็พอ
ไอบอลแล้วภารกิจเรานี้เสร็จยังวะเพื่อน
ใจเย็นเพื่อน
เรา ควรถามเขาเลยเอ้ยหรือให้เขาคุยเสร็จก่อนมาเพื่อน
ถามหาเฮียอะไรมึงอยากโดนส้นตีนไง เอาเขาดิ
งั้นเราเขาคุยเสร็จก็ได้
กูก็อยากโดนเหมือนกัน เฮ้ยกูเห็นขาที่สั้น กูเห็นขาที่สั้นจริงๆนี่ ในภาพตากูอะกูเห็นขาเขาสั่น กูเห็นแบบมันสั่นสั่นเลยอะ
แล้วทางฝั่ง JK ต้องการอะไรครับ
เนี่ย
แต่กูอยาก
ไอ้หวัง
มันสั่นมันสั่นแต่ก็กูอยากให้เขาเห็นภาพในใจว่าเราสองคนว่ะเพื่อน
กูเห็นขาเขาสั่น
เอายิ่งกว่านั้นอีกนะเพื่อน
เฮ้ยกูเห็นขาริ้วริ้วสั่น สั่นพักๆเลยอะ จริงนะเนี่ยเฮีย
เขาสั่นกันเรากินข้าวนอนไม่หลับคิดมากเครียดอย่างเงี้ยเพื่อน
อะไรนะ
ไม่รู้ว่าเราต้องเจอกับ
อะไรเพื่อน
อะไรนะพี่
อะไรอ่ะ
ชิลเพื่อน
เอามา50 ล้าน
โอ้โห เชิด
คงให้ไม่ได้ครับ
ไอ้หวัง
อ้าว ก็มีตังค์อยู่ตั้งเยอะ50 ล้านเองเศษตังค์เปล่า
นั่นไง นั่นไง ตอบแบบนี้กูว่า EP 2มาชัวร์
ตอนกูว่าระแวงมึงเตรียมวิ่งนะเว้ย
ก็คิดซะว่าจ่ายแทนคนทั้งประเทศไปจะเดี๋ยวจะปล่อยฟรี3 เดือนไอ้ตรงปลา
อันนี้จ่ายให้ไม่ได้จริงๆครับ
เดี๋ยวสักพักต้องมาทางเราว่ะ
ไม่หรอกเพื่อน
กูภาวนาใหญ่พี่เขามาทางเราเลยรอบนี้แบบ
ก็รักประชาชนนักรักประชาชนหนาไม่ใช่หรือไง จ่ายแค่นิดหน่อยเองกลัวอะไร
50M รถประมูลหนึ่งคันเพื่อน
เพราะว่าจริงๆตามที่ ข้อเสนอมาครับถ้าออกไปฟาร์มงานคือประชาชนอันนั้นก็ ยอมรับได้ครับ ก็ตอนนี้กำลัง
ลุงครับมีแฟนไหมครับลุงมีแฟนไหมครับ
แก้ไข
อะไรนะ
มีแฟนไหมครับลุง
ไม่มี
เป็นแบบนั้นแหละไม่เอาหรอก50 ล้านอะ ก็ไปคิดเอาครับที่ผมพูดไปทั้งหมดอะ TC ก็ ถ้า TC ยังยอมอยู่เงี้ยยังยอมแบบยืนโดนด่ายังยืนอยู่อะไรเงี้ยเออมันไม่เหมาะอะ จริงๆไม่มีใครควรแตะ TC ได้สักแก๊งหนึ่งอะ ลองกลับไปคิดดูดี
ตรงนั้นผมก็เข้าใจครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดมีเรื่องผิดพลาดเราก็ต้องแก้ไข
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดอะคือทางออกเว้ย
อันนั้นผมก็เข้าใจครับลุงแต่ว่าที่ผ่านมาครับ ไอ้ ล่าสุดที่ผ่านมามันก็ทำให้เห็นแล้วครับว่าแบบ TC มันไม่ได้มีบารมีขนาดที่จะ ทำอะไรได้ขนาดนั้นนะ
ไม่มึงกระจอกเองอะถ้ากูเป็นหัวหน้ากูเฉยๆนะกูปล่อยให้ตายไปเลยให้หมดเลยนะถ้าเป็นกูอะไม่ใช่เรื่องของกูไง กูคือองค์กรอะองค์กรกูไม่เป็นญาติอะไม่มีญาติกับใครอะ กูไม่จำเป็นต้องแคร์ด้วยอะ เพราะว่ามึงมีญาติกันเองอะไม่ใช่ญาติกูเนี่ย ถ้าเป็นกูกูไม่สนนะกูแคร์คนในองค์กรเท่านั้นอะส่วนญาติอะไรกูก็ไม่แคร์อะ มึงรับคนเข้ามามีแต่อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ขออะไรอย่าแบบเปลี่ยนความคิดเลย
ถ้าเป็นกูนะสมมุติว่าถ้าเป็นกูตีกับ JK นะกูยิงทิ้งกูดึงบัตรประกันมาให้หมดเลยเหี้ยแล้วก็หายให้หมดเลย ถ้าเป็นกูอะ มึงทำกันไม่ได้เองไอ้เหี้ย ตอนนี้มึงแคร์แค่คนลำอะ ถ้ายกกลับกันอะสมมติถ้ากูไปทำคนอื่นคนก็ไม่ลำใส่กูนะ แต่ถ้ากูโดนกระทำกูก็โดนถ้ากูโดนกระทำพวกมึงก็โดนลำไงแค่นั้นเอง มึงจะไปแคร์ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยถามจริง
อย่าลืมเดี๋ยวว่ามึงทำมาเพื่ออะไรไป TC มึงมาทำมาเพื่อต่อกรอะพวกกูไม่ใช่เหรอวะ
ถ้าเราจะโชว์อำนาจอ่ะโชว์ไปให้สุดเลยอำนาจอ่ะ
พูดตรงนะ ถ้ามึงทำกูอาวุธหายเนี่ยไม่มีใครกล้าบ้ามึงเลยกูกล้าพูดเลย หลังจากวันนั้นอะ ถ้ามึงเอาแบบเอาพวกกูหายหมดอะ ไม่มีใครกล้าบ้ากับมึงเลยอนาคตหรือว่าจะปัจจุบันอะ
จริงๆอ่ะกูอยากเอาให้อาวุธหายทุกคนด้วยซ้ำนะเว้ยแต่มึงทำกันไม่ทำกันเองอ่ะ
ถ้ามองในมุมผมนะครับ ก็ JK ก็คือหนึ่งในแก๊งนั้น ถ้าเกิดอาวุธหายมันก็เสียหายเยอะนะครับ
นั่งไงอ่ะ กูเป็นคนทำเองอ่ะกูเป็นคนเลือกเดินเส้นทางนี้เองอ่ะกูต่อกรกับอะไรอ่ะมึงต้องดูด้วยดิ กูพร้อมอยู่แล้วเว้ย ว่าทุกแก๊งอ่ะมันก็ต้องคิดแบบนี้อ่ะสมมติไอ้เหี้ยไปเหยียบตีน TC เนี่ยพวกกูก็ต้องคิดแล้วเว้ยว่า TC มันทำอะไรได้บ้างแม่งบ้าอำนาจขนาดไหน อำนาจในมือมันเยอะขนาดไหน เป็นกูจะเลือกเชือดไก่ให้ลิงดูด้วยซ้ำ เป็นกูนะแล้วกูเป็น TC วันนั้นนะกูไม่ให้ตำรวจบุกด้วยไอ้เหี้ยกูเปิดอาคีอ่ะ5 นาทีเปิดที5 นาทีเปิดที5 นาทีเปิดทีจนครบ45 นาทีอ่ะ Cooldown เนี่ยมันคือกฎของ TC ใช่ปะ
ใช่ครับ
กูก็สามารถแก้ได้ใช่ไหมล่ะถ้าสมมติกูเป็น TC กูแก้กฎได้เองปะถูกต้องไหม
มัน เปิดได้ไม่จำกัดครับแต่ว่า cooldown มันก็มีอยู่ดีในการเปิดตอนนั้น
cooldown หมายถึงอะไร ก็คือกดใช่ไหมล่ะ
ลูกต่อไปครับลูกที่หนึ่งลูกที่สองอ่ะ
มันอัตโนมัติหรือว่ายังไง
มันครึ่งชั่วโมงครับลุง
อ๋อมันกดได้ครึ่งชั่วโมงทีนึง
ใช่ครับแต่ว่าวันหนึ่งไม่ได้จำกัด
แล้วถ้าคนอื่นอ่ะแล้วคนอื่นกดอ่ะ
คนอื่นชั่วโมงหนึ่งครับ
ไม่สมมติกูมีฮาคิ10 ลูกเนี่ยในตัวเนี่ย กูกด1 ลูกปุ๊บแล้วกูก็ส่งให้คนอื่นคนอื่นกดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นกฎครับว่าห้ามแบบ
อ๋อเป็นกฎของ TC กูก็เปลี่ยนกฎไง กฎสามารถใช้ได้เรื่อยๆสำหรับ TC เท่านั้น ไงเจ๋งปะสู้ได้แล้วแค่นี้ตำรวจก็บุกไม่ได้ละ กูจะบอกให้นะคนที่แบบว่าที่มึงโดนด่ากันเนี่ยเพราะว่ามึงแบบ ถ้ามึงจะเฮี้ยแล้วอ่ะมึงก็ต้องเฮี้ยให้สุดเว้ยถ้าคนเฮี้ยสุดแล้วอ่ะคนจะไม่ด่าเว้ยแต่ถ้าคนทำท่าเป็นคนดีอ่ะและเฮี้ยคนมันจะด่า มึงต้องเฮี้ยให้สุดดิถ้าเจอเรื่องแบบเนี้ย
เพื่อนผมเนี่ย
เดี๋ยวกูไปเป็น TC ให้ สัก2 วัน ถ้าคน TC เป็นคนผิดก็เปลี่ยนให้มันถูกไง ถ้าคนในแก๊งผมทำผิดผมก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นถูกให้ได้อะ เพราะว่าผมทำมาตลอดอะผมแคร์คนในแก๊งอะผมไม่ได้แคร์คนอื่น อะคุณลองย้อนกลับไปมองหลายๆเรื่องที่มันเคยผ่านมาดิ
พูดซะหมดเลยคุยกับลุงเลย
อะไรวะ อะไรไอ้เต๋
เปล่าลุงเปล่าลุงหมายถึงว่าถ้าเขามีอะไรก็ให้คุยกับลุงเลย
อ่ะแจ็คไปไหนอะ
ถ้ามึงอยากจะถามอะไรอ่ะ
ไอ้แจ็คต่อไงกูแค่พูดวิธีการเล่นของ TC เฉย ถ้าโดนแบบนั้นน่าสนุกจะตายอ่ะแบบอาวุธหายหมดเงี้ยโอ้ยคนมัน คิดแล้วมัน จะคุยต่อเลย
พี่TCครับ อันนี้ผมขอแทรกนิดนึงได้ไหมครับ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งผมมีเรื่องกับ JK เงี้ยพี่ทำอะไรให้ผมได้บ้าง ถ้ามันมีเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจริงๆอ่ะ
ก็ผมก็ไกล่เกลี่ยให้ครับ
อันนี้คือผมแอบสงสัยมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
ผมก็ไกล่เกลี่ยให้ครับ
TC เหรอ TC มันก็คือสภานั่นแหละ แต่แค่ TC มันย่อจากคอม Continental เฉยๆมันก็เหมือนสภาแหละ
ไอ้คำถามเมื่อกี้ผมไม่ได้แซะนะครับพี่อันนี้มันเป็นคำถามจากใจจริงเลยพี่คือผมยกตัวอย่างนะครับ
เอามาหนังจอห์นวิกไง
ถ้าวันหนึ่ง ไม่ว่าจะแบบมีปัญหาอะไรกับ JK อะพี่ แล้วแบบถ้าพี่ปกป้องว่าผมไม่ อ่ะยกตัวอย่างได้ครับถ้าสมมติว่ามีกับแก๊งที่แบบไม่ได้แข็งกว่า JK เงี้ยพี่ช่วยผมได้อันเนี้ยผมเข้าใจ แต่ถ้าวันหนึ่งมาเจอ JK ขึ้นมาพี่ แล้ว เหมือนกับพวกผมก็อยู่ภายใต้พวกพี่แล้วอะคือพวกผมไม่อุ่นใจอะครับเอาพูดตรงๆเลย
แต่เรื่องนั้นก็ต้องดู
ผมแค่รู้สึกว่าถ้ามี TC แล้วอะผมก็อยากให้ TC แบบ ปกป้องพวกผมได้อะครับ แต่ถ้ามีแล้วปกป้องไม่ได้
ทุกแก๊งอะปกป้องได้จากทุกแก๊งอะเนี่ยพวกนี้อะ
ผมก็รู้สึกว่า มันเหมือนมันไม่ต่างอะไรกับเหมือนไม่มีเลยครับ
แต่เรื่องนั้นผมก็ต้องดูด้วยหรือเปล่าครับว่ามันมาจากเรื่องอะไร
อันนี้ได้พูดป่ะครับผมไม่ได้ยินเลยครับ
อ่ะได้พูดครับผมก็ต้องดูด้วยป่ะครับว่าเรื่องนั้นมันมาจากเรื่องอะไร ที่บอกว่าให้ผมปกป้องเนี่ยอีกแก๊งหนึ่งเขาก็เป็นแก๊งในที่ผมดูแลหรือเปล่า ผมก็ต้องดูเหตุผลหรือเปล่าว่าผมจะปกป้องคุณเนี่ยมันคือมาจากเรื่องอะไร คุณเป็นคนทำเองหรือเปล่า
กูต้องพูดอะไรต่อวะ งง มัน TC หรืออะไรวะเนี่ยปวดหัว ตึบเลยอ่ะเจอ TC ตอบแต่ละคำถามกูตึบเลยแต่
แล้วที่ TC โดนอยู่ตอนนี้มันไม่ต่างหรือเปล่าครับพี่ที่ตอนนี้พวกพี่โดนอยู่ครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่
เออสวัสดี ดูดิครับ
เป็นจีบสาวเหรอเซิร์ฟ
อะไรไม่มีครับไม่มีครับเรื่องนี้ไม่เคยมีนะลุง ในใจผมมีแต่ลุงคนเดียวนะครับ ที่รีบมาหาลุงเลยอ่ะ
ดีครับน้อง
เข้าด่าผมตอนแหลไหมอ่ะ
อะไร ดีครับไงสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องไงสวัสดีครับน้องไง
มีอะไรจะพูดอีกไหมเล่าทีซี
พี่ปาผมรักพี่จังเลย
ของพวกนี้มึงปรึกษาตรงนี้ไม่ได้หรอกมึงค่อยไปคุยอ่ะ องค์กรมึงอ่ะ ไปหาร่วมกันหาทางออกที่ดีที่สุดอ่ะไป
ได้ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไร ไม่มีธุระกับริวแล้วครับผมขอพาริวกลับไปด้วยนะครับ
เฮ้ยไอ้แจ็คมีอะไรกับไอ้นี่ปะไอ้ริวปะ
ไม่มี
เออไม่มีแล้วลุงมีปะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะมึงเอามันกลับไปได้ แต่อย่าให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้อีกไป
เหมือนเราไป TC อ่ะแล้วมันเป็นแก๊งอ่ะ
ใช่
มีอะไรก็มาปรึกษาได้นี่องค์กร TC by JK
เป็นสภาสูงเราเป็นสภาสูง
TC แม่งกะโหลกกะลาชิบหายเลยอ่ะ
TC ที่แบบเรารู้จักคือแบบจอห์นวิกยังไม่ไหวเลยนะเว้ย หัวซุกหัวซุนเลยนะเว้ย
กูคิดว่ากูคนเดียวกูก็ต่อกรได้อ่ะ กูจะบ้าอำนาจได้สุดเลยอ่ะ สุดทางอ่ะ
ทางอ่ะ
ใช่
งั้นให้ลุงมาเป็น TC ไหม
เฮ้ย
สักวัน
ไป
อ้าว
ถึงเวลาแล้วปะ
ไม่รู้ทำเหี้ยอะไรปืนเบื่อ
ลุงบอกชั่วโมงละล้านอะ
เอาปืนไปยิงหัวเล่นได้ปะล่ะเหี้ยไปยุ
จะคิวเราหรือเปล่าเพื่อน
เอาปืนไปยิงหัวเล่นอะ
พวกผม ยังมีอะไรอีกไหมครับพี่
ไอ้บอลมันกล้าตีกับเราเว้ยบอลอ่ะมันพูดอยู่ถ้า40ใบ50ใบเอาไว้ไอ้แจ็ค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เหยียบมาข้างหน้าเป็นเพื่อนกู
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงสองคนเนี่ย มึงเป็นโรคอะไรวะ
ขามันแข็งไปแล้วครับพี่ผมขอโทษมันด้วยนะพี่ที่มันมาข้างหน้าไม่ได้
กลัวหาวดิลุงเนี่ยมันอะ กลัวง่วง
ชอบหนีไปนอนอ่ะ
มันชอบทำให้ผิดหวังด้วยพวกไอ้เหี้ยบอลเนี่ยพวกไอ้หวังเนี่ย
เขาไปหาเรื่องคนอื่นแล้ว
ไอ้บอล
เสื้ออะไรเซิร์ก
ไอสัตว์อยู่ไหมเนี่ย
เสื้ออะไร
มึงเป็นเสือเหรอ
เสือดาว ใช่อันเนี้ย
จะได้ขยำหรือยัง
อะไร
ได้ขย้ำไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ ผมเดินตามลุงนะผมไม่มีใครนะผมอ่ะ
มันจับ
ผมรอคนที่เรารักคนหนึ่ง
คุยกับเขาเลย
แค่นั้น
ลุงรอเหรอ
เฮ้ย
ใช่
มึงแข็งดีว่ะ
ลุงทำไมลุงหัวเราะลุงต้องเชื่อผมดิผมเป็นหลานลุงนะ
เปล่าเมื่อวานนี้กูว่างกูไปดูเฮียอะไรมาสักอย่างหนึงแหละจำไม่ได้
อะไรวะ
โอ้อย่าไปหาดูพวกนั้นน่ะ
ไม่มีอะไรครับพี่
คุยกับพวกแล้วกูแบบ
อะไรนี่คือเราจะตีกัน
แต่กูไม่อยากตีมันนะ
ไม่ตี
ครับพี่
แล้วกูมีอารมณ์อยู่แล้ว
ไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
เดี๋ยวให้กูมีอารมณ์เลยไหม
ไม่
ไม่ดีกว่าครับพี่
เปลี่ยนชุดอยู่ไหนวะ เปลี่ยนไม่ได้ปะในบ้านอะ ไม่มี
ว่าไง
อะไรวะ
ได้
ไอ้จุกอะไรอีกอะอะไรอีกอะ
บอกว่า พอดีว่าลุง
เดี๋ยวค่อยคุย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 
ไม่ลุงเขาจะซื้อของขวัญให้ผมเขาจะให้ของขวัญผมเนี่ยเขาจะให้ ไอโฟนผมเนี่ย
ใครให้ลุงเหรอ
ใช่เขาจะซื้อของขวัญให้
อ๋อได้พี่หาได้พี่
เฮ้ยมึงไอ้เซิร์ฟมึงดู stream กูดิกูเจอพี่เปาด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออมาดูดิพี่เปาออกข่าวดู stream กูเออดูสิพี่ เห็นปะ
มันไม่จบกับพี่
ผมจบครับผมจบ
เห็นปะเห็นพี่เปาปะ
บอลอะไรอีก
หวยลุงเหี้ย ไม่ใช่
เกิดการด่าทอกันนิดหน่อยเงี้ย
เดี๋ยวพี่เปาออกข่าวเซิร์ฟ
เดี๋ยวนะพี่เปาเลิกขายคอมไปเตะเทควันโดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยพี่ไม่เอาดีนะ
ไม่ใช่
พี่ไม่เอาดีด้านคอมเลยได้ป่ะไปเตะเทควันโดเลยอ่ะ
เออเตะพี่ตี
ไม่ใช่เหี้ยบ้าเปล่า เหี้ย
บอกให้พี่ตีหลับแน่เหี้ย เจอครูเทควันโดสายดำไป
พี่เปาตอนแก่พี่เปาตอนแก่
ครับพี่
พี่เปาสายดำด้วยพี่เปาสายดำตึงๆอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
จัด